พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับทริปการทัศนศึกษาของเด็กๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้างค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะพาน้องๆไปทัศนศึกษา หาความรู้เพิ่มเติมกันที่หาดทรายรีค่ะ หาดทรายรีอยู่ห่างจากเทศบาลเมืองชุมพรไปประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ และห่างจากบ้านพรผู้สร้างประมาณ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ นอกจากจะเป็นหาดทรายยาว สีขาวสะอาดตาแล้ว ชาวชุมพรยังให้ความสำคัญกับหาดทรายรี เนื่องจากที่นี่เป็นที่ตั้งอนุสรณ์สถานของพลเรือเอก พระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ องค์บิดาแห่งกองทัพเรือไทย ผู้สถาปนากองทัพเรือไทยให้มีความทันสมัยจนมาถึงปัจจุบัน หรือหลายๆท่านอาจจะคุ้นชื่อกันในนามของเสด็จเตี่ย ผู้ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของบรรดาเหล่าทหารเรือไทยและประชาชนทั่วไปค่ะ อนุสรณ์ของท่านในปัจจุบันมีอยู่สองหลังค่ะ ซึ่งทั้งสองหลังก็ประดิษฐานอยู่ที่หาดทรายรี โดยศาลหลังเก่าตั้งอยู่ทางด้านล่าง ใกล้ๆเรือรบหลวงชุมพรค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของตำหนักที่พระองค์ทรงสิ้นพระชน และศาลหลังใหม่ที่สร้างขึ้นบนเนินเขา โดยจำลองให้เป็นเรือรบหลวงพระร่วง และมีศาลตั้งอยู่บนเรือ บริเวณนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในหาดทรายรีก็ว่าได้ค่ะ มาถึงที่แล้วก็ต้องมาเก็บภาพความประทับใจกันก่อน แล้วจึงแยกย้ายไปเรียนรู้สิ่งต่างๆกันค่ะ ภายในบริเวณมีอุปกรณ์จำลองต่างๆบนเรือมากมายเลยนะคะ น้องๆสามารถเข้าไปสัมผัสเรียนรู้ได้อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ และเมื่อมองไปข้างหน้าก็จะพบกับอ้วงสวยๆของหาดทรายรีค่ะ ไหนๆก็มาที่ศาลของกรมหลวงชุมพรกันแล้ว วันนี้เราจะมาเล่าชีวประวัติของกรมหลวงชุมพรให้ฟังกันนะคะ กรมหลวงชุมพรมีชื่อเต็มว่าพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ประสูติเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ทรงมีพระนามเมื่อแรกประสูติว่า พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ เป็นพระราชโอรสองค์ที่ ยี่สิบแปด ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ทรงเป็นนักเรียนในโรงเรียนตำหนักสวนกุหลาบ จนพระชันษาได้ สิบสาม ปี จึงเสด็จไปศึกษาต่อ ณ ประเทศอังกฤษ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ค่ะ ทรงเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนายเรืออังกฤษ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า จากนั้นทรงศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยทหารเรือ โรงเรียนปืนใหญ่และโรงเรียนตอร์ปิโด จนเลื่อนยศเป็นเรือเอก รวมเวลาที่ทรงศึกษาอยู่ในราชนาวีอังกฤษเป็นเวลา หก ปีเศษเลยค่ะ เมื่อเสด็จกลับมายังประเทศไทย จึงได้เลื่อนยศเป็นนายเรือโท หรือเทียบเท่ากับนาวาตรีในปัจจุบันค่ะ เมื่อทรงได้รับตำแหน่งเป็นรองผู้บังคับบัญชาการกรมทหารเรือ และตำแหน่งเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรือ ในพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสี่สิบเก้า ทรงได้แก้ไขปรับปรุงระเบียบการในโรงเรียนนายเรือ ทรงเป็นครูสอนและจัดเพิ่มวิชาที่สำคัญสำหรับคนเดินเรือ เช่นวิชาดาราศาสตร์ ตรีโกณมิติ อุทกศาสตร์ เลขาคณิต และวิชาอื่นๆ โดยมีจุดประสงค์ให้นักเรียนนายเรือสามารถเดินเรือทางไกลในทะเลน้ำลึกได้ค่ะ นอกจากวิชาการทางทหารเรือแล้ว ทรงมีปรีชาสามารถในด้านการแพทย์แผนไทยด้วยค่ะ โดยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ทรงออกจากราชการเป็นเวลา หก ปีเศษ เพื่อศึกษาเรียนรู้ตำราหมอยาไทยอย่างจริงจัง จนมีความรู้แตกฉาน และทรงเสด็จไปรักษาประชาชนด้วยตัวของพระองค์เอง ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนจีน จนคนจีนในย่านสำเพ็ง มีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ จนเรียกว่าเตี่ย ซึ่งหมายถึงพ่อ ทำให้เวลาต่อมา ทหารเรือได้เรียกพระองค์ท่านว่าเสด็จเตี่ยค่ะ แต่สำหรับคนไข้ชาวไทย มักจะขนานนามพระองค์ว่าหมอพร ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ทรงได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เข้ารับราชการอีกครั้ง และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ทรงได้รับการแต่งตั้ง เป็นข้าหลวงพิเศษ ในการจัดซื้อเรือหลวงพระร่วง จากประเทศอังกฤษ และทรงเป็นผู้บังคับการเรือ ในการนำเรือหลวงพระร่วง จากประเทศอังกฤษกลับมาประเทศไทยค่ะ นับเป็นครั้งแรกที่นายทหารเรือไทยเดินเรือไกลข้ามทวีปเลยนะคะ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พระองค์ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานที่ดินในพื้นที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เพื่อใช้เป็นที่ตั้งฐานทัพเรือ และหน่วยกำลังรบต่างๆ ของกองทัพเรือที่มีความสำคัญอย่างยิ่งมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ โดยคุณูปการต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมด ทำให้ทหารเรือไทยต่างยกย่องพระองค์ให้เป็นบิดาแห่งกองทัพเรือ หลังจากดำรงตำแหน่งเสนาบดีกรมทหารเรือได้ไม่นาน ก็ทรงลาออกจากราชการ โดยประสงค์จะใช้ชีวิตแบบชาวบ้านธรรมดา แต่ต่อมาไม่นานก็ทรงประชวรด้วยพระโรคไข้หวัดจึงมาประทับรักษาพระองค์ ในตำหนักที่หาดทรายรี และเพียงเวลาไม่นาน ก็ทรงสิ้นพระชนม์ ณ หาดทรายรี จังหวัดชุมพรค่ะ ในขณะเดียวกันยังมีความเชื่อศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับกรมหลวงชุมพร ในหมู่ทหารเรือไทยและคนทั่วไป ว่าถ้ามาขอพรจากท่านจะได้รับความเมตตาในทุกๆเรื่อง เพราะตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ ก็ทรงเมตตาช่วยเหลือประชาชนในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในเรื่องสุขภาพ ท่านทรงรักษาประชาชนโดยไม่ต้องเสียเงินรักษา และท่านทรงปฏิบัติราชการในราชนาวีไทย การตั้งศาลองค์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จึงเชื่อกันว่าท่านจะปกปักรักษาเหล่าบรรดาลูกหลานที่ออกเรือประมงให้ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆค่ะ หลังจากจบการทัศนศึกษาเรียนรู้พื้นที่ที่มีความสำคัญและเป็นศูนย์รวมใจของชาวจังหวัดชุมพรไปแล้ว เราก็จะพักทานอาหารกลางวัน ก่อนที่จะกลับบ้านกันค่ะ เรื่องราวของกรมหลวงชุมพร เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตสามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้ เพื่อให้สังคมไทยน่าอยู่ขึ้นอีกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับทริปการทัศนศึกษาของเด็กๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้าง หวังว่าจะสนุกและถูกใจน้องๆนะคะ ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว ก็ขึ้นรถเตรียมตัวกลับบ้านกันเลยค่ะสำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้างในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ แต่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ